วันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคน มาทำขนมปังกันนะคะ ตอนนี้น้องก็กำลัง เซตตัวอยู่ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตร แป้งขนมปังนะคะ 420 กรัม แล้วก็แป้งเค้กอีก 105 กรัมนะคะ แล้วก็จะมี นมผงนะคะ แล้วก็นมข้นจืดนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ ไข่ไก่เบอร์ 0 1 ใบค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนยเค็มนะคะ มีผงยีสต์ 2 ช้อนชานะคะ น้องกำลังทำงาน มือใหม่มากๆเลยกับการทำขนมปัง วันนี้น่าจะเป็นวันแรกของการทำ เดี๋ยวมาดูกันว่า หน้าตาของน้องจะเป็นยังไงนะคะ เมื่อก่อนเคยใช้แบบนวดมือแล้วทีนี้ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆกว่าน้องจะขึ้นฟิล์ม วันนี้เราก็มีเครื่องช่วย ทุ่นแรงแล้วนะคะ เราก็จะทำ สูตรเล็กก่อนนะคะ ลองทำสูตรเล็กก่อนว่าเราจะ 1สูตรเล็กเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมดความหนักเบาของ เนื้อแป้งนะคะที่กี่กรัมนะคะต่อ1ก้อนในการ เราจะใช้สูตรเล็กก่อนเนาะเราถึงจะกะปริมาณของทุกๆอย่างได้นะคะ ใครอยากกินขนมปังก็แวะมาบ้านน้องได้นะคะ เรามาทำขนมปังไปด้วยกัน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปขอบคุณมากๆเลยนะคะช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยเนาะ ขออนุญาตเป็น พนักงานผลิตขนมปังแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวถ้าว่างแล้วจะไปหาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลย